สวัสดีจ้ามื้อนี้นี่สวยกับมี นึ่งหอยแมลงภู่
หลายกินรสหลายกินร้อนอยู่
แกงอ่อม
ยำยำร้อนอยู่ เออย้ายโปเบิดเหรอพก
เออ
ซ้ำดำเขียวผู้ใดว่าเนาะข้าวเหนียวกับแมงภูนี่
เออกินโลดเผาได้หมด
ผู้ใดว่าก็สั่งสิว่าเอง เออให้เนี่ยมันเดี๋ยวข้าวสวยข้าวสวยญี่ปุ่นก็มีบ่กินหรอกมั้งข้าวสวยอะกิน ยายก็อิ่มเขาอยู่เด้ อันสิกิน เอ้า มันก็เห็นหน้าหลวงพี่
เออเดี๋ยวจะมาเห็นหน้าหลวงพี่บัดนี้เออนางงามอยู่
แห่งนั่งอันนั่น เขาไปใส่ล่ะ
โอนไปใส่ละ
ซ่อนกินด้วยเหรอ ซุปแน่ติสวย
อืม
ไปหาถุงพลาสติกมา ไม่ได้กินหนึ่งหอยได้กินหนึ่งปลา
เอาซอสมานำอีกนะ บ่แม่นเฮาล้างแล้วบ่เลย มีอยู่บ่
บ่มีก็ไปหยุมมาบ้านยายทั้งหมด ยายหนุ่มใหญ่หนุ่มหน่อย
แม่ล้างไปไว้แต่
กินได้เลย ถูกบ่ ยายบ่หิวปานใดเด้ยายกินหอยแล้ว กินตั้ง3 โมงกินหยังก็แล้วแต่เจ้าแล้วติ
ไว้บ่ได้กินแล้ว
ปลาตัวหนึงเนาะกินผู้เดียวเนาะ
อันนี้
หาหยัง
ไม่ยากอ่ะ ก็อันนี้เนี่ย
พี่เนตรมาไปตอนพี่เนตรมาบอกเจ้า หาแต่ถ้วยโอ้หาแต่ถุงพลาสติกมาถ้วยถุงพลาสติก โอ้ยมันหนองก็6 โมงกว่าดอกเนาะ เปล่าน้ำว่าสัญญาณแต่บ่ทันได้โอนหอย
ทาน
สมัยแต่กี้ต้องไปเอา สดกันนั่น
ทอนเงินทอนทอง มันได้เนี่ยในถังน่ะ
ถุงเอามาใส่นี่เปียกหอย ไม่เจอใจความได้นี่
ยังเป็นหัวใจของเขา
นี่หมูก็เลี้ยงได้โอน
หมูก็เลี้ยง
ว่าแต่เป็นหมู
สดอ้อมแล้วพี่น้อง
มันนี้ก็เขาเป้าเปล่า เปล่ามันอยู่ข้างหลังอีหนึ่งก็อยู่ข้างนอก หลายแต่เขาหลายคนที่เห็นคือกินหลายเขากำลังกินสนุก เด้อให้ไปซื้อสมหุ้งนี่เด้อยังค่อยเข้าบ้านสนุกซื้อสมหุ้งหน้าธนาคารเนี่ย ค่อยเข้าบ้าน
มันจะไม่ได้ออกมา
อืม
หอย หอยแมลงภู่
ตลาดก็ซื้อมาหลายอยู่
อืม
มาคุยโทรศัพท์อยู่ในห้อง เออ
เอายามาก่อน
อืม
มากับมาเขาเอิ่นแล้ว
อืม
ที่เขาจบแล้ว
แต่จงกันเนี่ยก็รู้ว่าเขา
อืม
วางเลย
ดูดูเขาเราเฮ็ดได้
เอาหนึ่งแก๊สเนี่ยมันอยากแข็ง คือหนึ่งทาน งานเสร็จแน่
หอยบอก
เขาแต่อันยังเขาสวยพวกนี้
นี่ได้ดู
ถุงเอาใส่ไว้อ้นอ่ะถุง
กินแล้วกินไปเถอะ
เราก็กินไป
ไอ้เนี่ยมันมาสั่งอะไรวะบักน้ำกับพวกเจ้าว่าบักน้ำบักเจ้าของเฮ็ดกูรู้จำแม่นบ่บักน้ำบ่ บ่สุกอันรอบสองก็บ่สุก
ยิ่งกินยิ่งข้นแสดงว่าสั่งข้าวโพดหมดแล้วใช่ไหม
อาตุนยางมาวางไหนอู้กินปลาร้าไปถึงนู่นเลยค่ะ กินของตั้ง3 โมง
อืม
กินปลาเผาผู้เดียวเนี่ยเห็นว่านี่จงไว้ให้เห็นกูไปกินอะไรอ่ะ
ปลาเผาแบบ
เขาจะหาเงินเนาะ
มาจากไหนอ่ะ
ปลาเผากินตัวหนึ่งเลยอ่ะ
มาจากไหนอ่ะ
เอาไอ้อ้วนเผาปลา
อ๋อ
ยายเอามายายกินผู้เดียว เนี่ยจงไว้ให้ ลอกไว้ให้
ไปหาเงินให้ก็ได้
ยกเอาเด้ออ้วนเขาผู้ใดบ่ถึงยืดใส่เอาเนี่ย
หาเงินไม่ได้เงิน
ไม่ได้ก็เฮ็ดนี้อยากได้เพราะตายมันก็ได้เนาะ
อืม
ความอยากมันอยากได้แต่มันไม่ได้ทำไง
น้ำจิ้มมันมีหลายเยอะจัง
อืมของเก่า ในตู้เย็น
ไม่ชิมอีกเหรอ
ง่ายไหม
กินได้แล้วมันเสียแล้ว
ในตู้เย็นบ่เสีย
นี่
มาค้างเจอกันอีก
มาแบบบ่มีเสียง
อ้าวไม่เถียงเลยไม่เถียงก็หายตัวนี้ดีเขารู้อยู่เนาะ
หัวหลอแกงอ่ะไม่ให้นี่หมดแล้วใช่ไหม
อย่างนี้ในหม้อ
กินหอยอ่ะ
มันก็ตักมาไหม
ที่จริงหอยนี่ทำย่างคือสิแซ่บเนาะ
เขาหนึ่ง
โอ้ยเล็กหน่อยปัญญาบุญอร่อยสองคนเนี่ย
อืม
เอามาเน็ตเอาส่วนให้อิ่ม
เอาค้างเยอะๆอีกแล้ว กัดกันอีกแล้ว กัดกันอีกแล้ว
สั่งมันว่าจะว่าห่วงว่าเขาเขา
อืม
ว่าจะว่ามั่งเขาว่าจะกัดกันหรือว่ามั่งเขา สำบายเนาะเฮาเนาะหยุด2 มื้อ 3 มื้อกินข้าวอย่างเดียว
น้องค่ะ
มีความสุขไหม
ความสุข เวลา
รวยทุกวันเนาะไม่มีความสุขได้ไง
สุกจนเบียร์
อืมผัดกะเพราครับ
มื้ออื่นเดี๋ยวสิอยู่จังใดอีกบ่
อืม
ถ้าแกยังเป็นบาปลูกน้องเนาะ
ว่าดีกว่าปิดโรงงาน
ดีจ้ะ
ว่าดีกว่าปิดโรงงาน
ดีกว่า
ยุงกัดดิมีเจ็บ เลือดอายุหลาย ตีเลือดแดงใจวายยุงกัด
อมได้หมดยัง หมดแล้วยัง
อ้อมยังอีก
ที่ภาษาก็สวยให้เมื่อเช้า
เอากินเบิดแล้วเนาะกินยังว่ากินช่วงบ่ายว่าสันยายหิวกว่านี้ ยายกิน3 โมง ปลาอีกตัวหนึ่งเนี่ยถ้าผู้ใดว่ามายายฟาดหมดเลยเนี่ย แล้วก็อ้อมอยู่ถ้วยหนึ่งที่อุ่นเอื้อมว่าเดินมาว่าโอ๊ยทำไมกลิ่นปลาร้าไปถึงโน่นเลย งู โอ้
น้ำตาลก็ใส่ปลาร้าประมาณ
แต่ว่าสิตักให้ตาจะตาเห็นบ่
ฮะ
ไม่ใช่ให้ตาให้เขาว่ากัน
ตายแล้ว
เชื่อ
ตักไปแล้วเห็นตักไปถ้วยนึงแล้ว ให้พี่ดาไปถ้วย
อ๋อ
พรุ่งนี้งานเทไม่หยุดต้องทำขายของด้วย
บ่หยุดบ่ มันเป็นวันอาทิตย์ว่าแม่นสิมื้ออื่นน่ะ หยุดจนโอนเฮาเฮ็ดงานจนเฮางงเนาะ โรงงานเฮียแล้วบ่หยุด มื้อนี้ก็บ่หยุดแม่นบ่ล่ะ เอาวันอาทิตย์เพิ่นคือบ่หยุดวะ
เขาสิไปหยุดวันลอยกระทง
นี่มันเสาร์
เอามื้ออื่นวันเสาร์เตี่ย
วันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้วันอาทิตย์
เอาก็ยังวันตัวมื้ออื่นเขาเพิ่นคือบ่หยุดซั่นเด้เพิ่นไปหยุดลอยกระทงบ่
โอ๊ยแกะยากจังต้มไม่สุกแล้วมันแกะยากอ่ะ
ได้ยินเขาว่า
เออหอยบ่ใครสุกยายสวยอั่นสิโทษยายสวยซะต่อยายว่าเอา
ต้มไม่สุกป่ะเพราะว่าสุกมันต้องบาง
เราเอาหวดน้อยไปใส่แล้วบัดนี้ฟ้าวหลายนะ
มันไม่สุกแล้วเรากินหอยปลาในท้องเสียเนี่ย
เพื่อล่ะ
ยายเดี๋ยวมันจะไม่สุกมันจะท้องเสียนะ
เดี๋ยวเอาไว้ถ้าต้มอีกติหั่น ลองสั่น
อืมหอยไม่สุกอ่ะ
เนี่ยพี่ครับเอามานี่อ้วนไป
ค่ะ
มันกินอยู่ใดมันอายหลายๆเขากินกัน
อืม
หอยไม่สุก
หอยต้มอีกหอยยังอีก
อืม
เดี๋ยวมันจะท้องเสียอย่าไปกินหอยแบบนี้
อีก
ข้างล่างมันสุกแต่ข้างบนไม่สุกแค่นั้นแหละ
ต้มใหม่ต้มใหม่
มันหวดน้อยแล้วบัดนี้มันปูมนะสนามหนึ่งมันบ่
อืม มันเดือด หม้อมันเดือด หวดน้อย
น้ำเขาอยู่ข้างนอกมันก็ส่งหลายเด้อ
ไปแล้วดีกว่าคนมาส่งเยอะเกรงใจจ้ะ
เออไปไป
ยังมุนเราอ่ะไม่เป็น
เออเธอน่ะ
ก็อุ่นให้มื้ออื่นเนาะ
อืม
อุ่นให้กินไหม เปล่าน้ำหลานน้ำหลอีกอย่าง เฮาหวดน้อยไปใส่หม้อหนึ่งใหญ่หมอนปูม
หม้อมันปูมอืมมันเลยปูม
อื่นค่อยกินไหม
กินแกงยายแกง
มันไก่เอา ยังไงก็สุกพอ แกงเหิง ต้มไก่จังไรก็สุกเนาะ
โอ๊ยบ่สุกก็บ่แม่น นี่ว่าเป็นอาญานกินมื้อแลงเราสิว่าบ่สุก
มาสืบว่าสุกกับบ่แม่นสิ
เป็นแนวเก่าจัง
ไก่ไม่สุก อันนี้ที่บอก
เอาน้ำมาใส่อีกหน่อย ไว้สุก
จะมื้อพักกินข้าวกับหันเลย
อืม
พร้อมนะ
อะไรเนี่ย พริกบ่นี้
อืมแซ่บด้วยยายกินกลับเอา
เอาเผ็ดใส่เผ็ดใส่อีก
ลูกโดดนะ
ใช่
ลูกโดด
โดดหน่วยยาวด้วยนะ
เดี๋ยวยังบักลูกโดด
บ่แม่นน้อยๆนะ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย